สวัสดีครับวันนี้พบกับน้องเก่งแล้วก็บังมินที่นี่ที่ไหนครับผม
สวัสดีครับ ล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์นะครับ
วันนี้นะครับเรามีรถกระบะตอนเดียวตู้ทึบแบรนด์ mitsubishi มาให้กันให้ดูถึง 4 คันนะครับในราคาไม่ถึง 400,000 นะครับก่อนจะไปชมรถกันนะครับฝากที่ตั้งร้านกันก่อนลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะมาชมรถที่ร้านนะครับมาได้ที่ถนนเลียบวารีคู่ขวาหนองจอกนะครับอยู่ระหว่างซอยเลียบวารี 30 กับซอยเลียบวารี 32 นะครับอยู่ตรงข้ามกับร้านขนมจีนหน้าภูเก็ตสาขาหนองจอกเลยนะครับอยู่ห่างจากสำนักงานเขตหนองจอกประมาณ 2 กิโลเมตรเท่านั้นเองร้านของเราเปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับบัง
เปิด 8:30 ถึง 6 โมงเย็นนะครับเปิดบริการทุกวันนะครับผม
ไม่มีวันหยุดด้วย
ใช่ครับ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวให้บังมิ้นพาไปดูรถคันแรกกันเลยนะครับ
ครับผมคันนี้มาพบกับ Mitsubishi Triton 2.5 GL คันนี้รถปี 19 นะครับผม
นี่เอาไปเลย
คันนี้มากับ ไฟฮาโลเจน กระจังหน้าสีดำเงานะครับผม แม็กแต่งให้เรียบร้อย หลังคาตู้ทึบเบิกใหม่นะครับ2 เมตร 10จดเวียนลงเล่มให้เรียบร้อยนะครับผมคันนี้ผมขอเสนอราคาเพียง 319,000 บาทนะครับผ่อนเพียง 5,000 บาทเท่านั้นนะครับผม หากลูกค้าสนใจทักมาได้นะครับคันนี้กับเจ้า Mitsubishi Triton 2.5 GL นะครับเดี๋ยวเรามาพบกับรถคันต่อไปนะครับผมน้องเก่ง
มาพบกับคันนี้นะครับเป็นปี 2017 นะครับเครื่องยนต์ 2.5 GL เช่นเดียวกันนะครับคันนี้บอกเลยว่าแต่งหล่อจัดทรงมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับมาพบกับนี่เลยกระจังหน้าสีดำด้านนะครับนี่มีเบ้าไฟตัดหมอกมาให้นะครับไฟหน้าฮาโลเจนโคมไฟใสๆไม่มีรอยแตกสว่างส่องสว่างตลอดการเดินทางแน่นอนนะครับ
ใช่ครับ
มาพร้อมกับล้อแม็กนะครับเป็น TE สีทองนะครับพร้อมกับยางสภาพดีๆตู้ทึบตัดใหม่ตรงรุ่นขนาด2 เมตร 10พร้อมจดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ครบนะครับสำหรับคันนี้ราคาน้องอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้นเองผ่อนอยู่ที่เดือนละ 5,000 กว่าบาทนะครับหากใครสนใจนะติดต่อมาได้ที่เบอร์น้องเก่งกับเบอร์บังมิ้นด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวจะขึ้นมาให้นะครับ
ครับผม
ไปดูกันที่คันต่อไป Minor Change แล้ว
คันนี้นะครับ Mitsubishi Triton 2.5 GL ปี 2020 นะครับผมคันนี้มาพร้อมกับลายสปอร์ตเลยนะครับกระจังหน้ามีดำตัดขอบแดงให้เรียบร้อยนะครับทั้งตัดที่กระจังทั้งที่โลโก้สีแดงกับโครเมียมตัดกันสปอร์ตมากเลยนะครับคันนี้มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะครับผมไฟหรี่ไฟเลี้ยวอยู่ตรงเบ้าไฟตัดหมอกนะครับผมคันนี้เหมือนเดิมอีกเช่นกันนะครับจัดตรงแต่งหล่อให้เรียบร้อยนะครับคันนี้มาพร้อมกับแม็กใหม่ยางใหม่
นี่
ทั้ง4ล้อเลยนะครับผม
ได้แม็กเป็นแม็ก
แล้วก็
TC 005 ด้วย
ใช่ครับ
ยางเบิกใหม่ตู้ทึบตัดใหม่ตรงรุ่นนะครับภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับหรือใครที่อยากจะได้ปีที่บอกว่าใหม่ล่าสุดแล้วใหม่น้อยๆเรามีมาให้นะครับสำหรับปี
ใช่ครับผม
2023 จดทะเบียนไม่ถึงปีเพิ่งจดเมื่อต้นปีนั่นเองนะครับไม่น้อยแค่
ใช่
10,000 โลเท่านั้นเองกับคันนี้
ใช่ครับ
Mitsubishi Triton นะครับเครื่องยนต์ 2.5 GL ปี 2023 นะครับคุณลูกค้าเห็นหน้าตาแบบนี้บอกเลยผ่อนอยู่ที่ 5,000 นะครับโอ้โห
5,000 บาท
ตู้ทึบตัดใหม่ตรงรุ่นแต่ว่าคันนี้จะได้เป็นล้อกระทะนะครับทั้ง 4วง4เส้นพร้อมกับยางสภาพดีๆไฟหน้าได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับนี่พร้อมกับคิ้วตัว
เนาะ ใช่ครับ
C สวยๆเลยนะครับใบหน้าสีดำดุดุเท่ๆแบบนี้เอาไปเลยนะครับภาษีพรบต่อให้เรียบร้อยใครที่สนใจนะครับกำลังมองหารถกระบะตอนเดียวผ่อนเบาๆมีมาให้เลือกนะครับคุณลูกค้า
ใช่ครับผม
เลทผ่อน 5,000 ในราคาไม่ถึง 400,000 ใครที่กำลังมองหาอยู่อย่ารอช้าเพียงแค่คุณเครดิตดีมีสลิปเป็นพนักงานประจำหรือพนักงานบริษัทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์เอาไปเลยนะครับ
ใช่ครับ ครับ ครับผม
หากใครสนใจนะครับติดต่อมาได้ที่เบอร์น้องเก่งกับเบอร์บังมินได้เลยนะครับที่เบอร์ด้านล่างนะครับ
ลองมิ้นได้เลยครับผม นี่นะครับ
สำหรับวันนี้น้องเก่งแล้วก็บังมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนและมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะมาพบกับรถอะไรนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ สวัสดีครับ